รถสวยหรูหราดูดีในราคาเบาๆเลยค่ะ Toyota Camry 2.4Q ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 2006 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าลายไม้รอบคัน airbag พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรถที่หรูหราดูดีกว้างนั่งสบายสุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 10,000 บาท ส่งเดือนละ 5,000 บาท รายได้ของคนซื้อนะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีระบบ VSC ด้วยค่ะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ หรูหราสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ